สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Arona Ray TV นะครับวันนี้มา กันในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตอนนี้ผม อยู่ในรถนะครับ กำลังเดินทางไป ห้างสรรพสินค้า The Mall งามวงศ์วานนะครับก็ หลายท่านอาจจะทราบแล้วหรือยังไม่ทราบก็แล้วแต่นะครับก็คือที่ผมจะบอกก็คือ ผมกำลังจะไปงานนะครับงานประกวดปลาชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ จัดขึ้นทุกปีนะปีนี้เนี่ยจัดที่ The Mall งามวงศ์วานนะครับแล้วก็ที่ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมไปวันนี้ก่อนที่จะไปงาน นะก่อนที่งานที่จะเริ่มเนี่ยงานจะเริ่มวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 นะครับตุลาคมนะฮะที่จะถึงเนี่ยแหละ แต่ก่อนที่จะไปงานนะครับวันนี้ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชม ไปดูบรรยากาศของการลงปลากันดีกว่านะครับ บรรยากาศของการลงปลาคืออะไรนะครับบรรยากาศของการลงปลาก็คือ เป็นวัน ก่อนนะครับวันงานนะครับก็คืองานจะเริ่มวันที่ 1 ใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยวันที่ 29 นะครับก็ก่อน 2 วันแล้วก็พรุ่งนี้ก็วันที่ 30 วันที่เขาตัดสินกันก็คืองานยังไม่เปิดนั่นเองนะครับแต่วันนี้เราจะไปดูเบื้องหลังกันนะครับว่าท่านที่ส่งปลาเข้าประกวดเนี่ย เขาทำกันยังไงนะครับและเขาไปที่ไหนกันนะครับและ จะเจอใครบ้างในงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเดินทางไปถึง The Mall เนี่ยผมก็จะมี ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมนะฮะที่ในอนาคตอาจจะสนใจที่จะประกวดปลานะครับสิ่งแรกเลยก็คือ 1 คุณต้องไป สมัครใช่ไหมฮะสมัครก่อนเลยนะครับซึ่ง การสมัครเนี่ยก็จะสมัครได้หลายๆที่หลายๆทางนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าทางที่จะสะดวกที่สุดนะครับก็คือที่สวนจตุจักรนะครับอย่างผมเนี่ยที่เคยมีประสบการณ์มาก็คือผมจะสมัครที่ร้านไวท์เครนนะครับไวท์เครนที่จตุจักรนะครับก็จะได้ ใบสมัครมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำใบสมัครนั่นแหละไปเช็คอินนั่นเองก็คือไปเดี๋ยวไปลงทะเบียนนะครับที่งานนะฮะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับการขับรถไปก็บอกก่อนเลยว่าเมื่อไปถึง The Mall แล้วเนี่ยต้องเช็คให้ดีๆนะครับเพราะว่าผมเคยจอดรถผิดที่มาแล้วอย่าลืมว่าคุณจะต้องแบกลังโฟมใช่ไหมใหญ่ๆนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปผิดชั้นเนี่ยต้องดูอย่าง The Mall งามวงศ์วานวันนี้ที่เราจะไปกันเนี่ย ศูนย์แสดง hall ชั้นที่แสดงสินค้าแสดงงานเนี่ยมันจะอยู่ชั้น 4นะครับแต่ถ้าเป็น The Mall บางกะปิเนี่ยมันจะอยู่ชั้นบนสุดนะครับฉะนั้นเราก็จะต้องจอดรถที่ชั้นนั้นเพื่อเราจะได้ไม่ต้องหิ้วลังโฟมเหนื่อยขึ้นลิฟต์ขึ้นอะไรก็ตามนะครับก็เดี๋ยวเป็น trick ก่อนละกันก่อนหนึ่งเดี๋ยวเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวพอถึงเวลา ถึงที่หน้างานที่ The Mall แล้วเดี๋ยวมาพบกับ ผมได้นะครับพบกันตอนหน้าขอบคุณครับ
รักนะเธอ Yo, this song goes out to my so special lady. Vibe it up.
รักน่าดู เดี๋ยวนะฉันดูเหมือนคนที่โกหกเธออยู่หรือไงรักน่าดูให้ไปบอกใครคนนั้น ก็ไม่ซึ้งว่าใจฉันอยู่ที่เธอ
이 세 상 단 하나뿐인 그대에게 내 맘을 바치는 노래. 오직 너 하나만 을 원해.
พร้อมแล้วที่จะเข้าไปในบริเวณ จัดงานนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นก็คือ วันนี้เป็นวันที่เขาจะมาว่าวันลงปลานะครับ ผู้เข้าประกวดเนี่ยก็จะเอาปลามาลงวันนี้ส่วนห้างร้านต่างๆก็จะมาจัดบูธจัดสินค้าก็คือจะมาตกแต่งเข้าด้านนี้นะครับเนี่ยก่อนอื่นนี่ก็คือเราต้องไปแลกบัตรตรงนั้นนะครับแลกบัตรนะจะได้บัตรมาเป็นอย่างนี้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้เข้าประกวดก็ตาม นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในคือตอนนี้เนี่ยปกติทางเข้ามันจะอยู่ด้านในห้างแต่วันนี้ ทางเข้าหลักเนี่ยมันปิดแล้ว มันปิดอยู่ยังไม่เปิดฉะนั้นเราต้องเข้าด้านหลังเนาะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ทางขนสินค้าเข้ามาจากโรงจอดรถนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี้ก่อนเราจะเจอใครกันบ้างเพราะผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าต้องไปยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาลงทะเบียนปลาอะไรกันตรงไหนครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราเข้ามาด้านในบริเวณงานแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้า อ๋อขอโทษทีผมอยู่กับคุณอ่องไวท์เครนนะครับครับสวัสดีคุณอ่องด้วยสวัสดีครับนี่ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเคาน์เตอร์เช็คอินสำหรับคนที่จะมาลงประกวดปลานะครับในประเภทของ
ครับ ลงประกวดปลาครับ อโลน่าครับผม
โรน่านะครับทุกรุ่น
ทุกรุ่นครับ
นะครับก็จะมีทุกคนที่เรามาลงปลาก็จะมีใบนี้ใบสมัครการประกวดปลาสวยงาม
ครับ
นะครับนะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ ที่สนใจนะเมื่อกี้เราพาตั้งแต่ด้านหน้าเข้ามาในนี้แล้วนะครับก็อันนี้ตรงนี้ต้องมายื่นให้กับคุณอ่องนะครับแล้วเดี๋ยวคุณอ่องก็จะทำการลงปลาเดี๋ยวนี้จะมีเจ้าหน้าที่พาไปนั้นคือเราต้องดูก่อนว่าตู้ไหนว่าง
ครับผม ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาเลยนะครับ
ครับ ไปดูที่ตู้เลยดีกว่าไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูที่ตู้เลย
ไปดูที่ตู้กันเลยนะครับ
<laughs> คุณอ่องเรายึดตัวคุณอ่องมาแป๊บหนึ่งก่อน คุณอ่องไวท์เครนนะครับท่านผู้ชมที่ดูรายการเนี่ยอาจจะรู้จักคุณอ่องกันทุกคนเลยนะผมว่า
เนี่ยครับถ้าป้าแดงจะอยู่ทางนู้น
ทีนี้เราจะรู้เนี่ยว่าตู้ไหนว่างไม่ว่าง
ต้องดูตามทะเบียนนะครับ
อ๋อก็คือจะมีการเช็คทะเบียนอยู่ว่าตัวไหนว่าง
ใช่ครับดูตามทะเบียนเนี่ยครับ
ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลงปลากันแล้วเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับตอนนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนของการลงปลาเข้าประกวดแล้วนะครับจากที่ท่านผู้ชมได้มองนะครับจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งฝั่งซ้ายมือจะเห็นเป็นตู้ ขนาดอยู่ประมาณ48นิ้วนะครับเป็นตู้ที่ใช้ประกวดปลาอโรวาน่านะครับส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นในส่วนของ flower horn นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะโฟกัสในส่วนของอโรวาน่ามากหน่อยนะฮะ ซ้ายมือที่เราเห็นนี่เนี่ยตู้จะเริ่มมาตั้งแต่ตู้จริงๆแล้วตู้อโรวาน่านี่เยอะมากนะครับทางด้านหลังนู้นเนี่ยจะเป็นปลาเล็กส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นปลาที่ไซส์ใหญ่ก็คือ15 นิ้วเป็นต้นไปนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นอินโดนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นทองไม่ใช่ทองมาเลเป็นอโรวาน่าแดงใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะเจอ คนรู้จักในวงการปลา ดีกว่านะครับ อ่ะ เจอคุณเติ้งนะครับเดี๋ยวคุณเติ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอคุณเติ้งนะครับวันนี้คุณเติ้งต้องแนะนำก่อนคุณเติ้งโชว่านะครับจากโชว่าโรวาน่า
ครับ
แต่ว่าเห็นหน้าค่าตาก็คงจะออกกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว น่าจะได้ยินเสียงคุณเติ้งชัดเจนนะครับ
ครับ
โอเคนะโอเควันนี้คุณเติ้งมาทำอะไรครับในงาน
ก็วันนี้เป็นปีแรกที่ไม่ได้ลงประกวด
ส่งปลาประกวดไหม อ้าวไม่ได้ลงอะฮะปีนี้ไม่ได้ลงเพราะว่าผมจำได้ว่าอย่างเมื่อตอนต้นปีคุณเติ้งลงปลาแดง
ครับ ครับ
ใช่ไหมผมเห็นอยู่สวยด้วยเข้มๆวันนี้ไม่ลงอ่ะทำไมไม่ลงอะครับ
ใช่ครับ ก็พอดีว่า ลองออกบูธกับเขาดูครั้งแรกนะครับก็
อ๋อหมายถึงว่า หมายความว่าโชว่าโรนาจะมีการออกบูธที่นี่
ใช่ครับยิ่งใหญ่อลังการครับ
นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับบูธจะอยู่ทางด้านไหนครับอยู่ในบริเวณงานหรือด้านนอกด้านหน้างานเลยนั่นหมายความว่า
อยู่ด้านหน้างานเลยครับเข้ามาก็เจอเลยครับ
ท่านผู้ชมเดินเข้ามาในงานก็จะเห็นบูธ
ถูกต้องครับอยู่ขวามือเข้ามา
มีอะไรบ้างเป็นความลับไหม
ก็จะมีปลาเกรดพิเศษมาลงทั้งงานนะฮะก็จะเน้นกลุ่มลูกค้า high-end นะครับก็จะเป็นปลาเกรดพิเศษทั้งหมด
อ๋อก็คือ มีโชว์ปลาด้วย
โชว์ปลาด้วยแล้วก็
มีตู้ปลา
ตู้ปลาก็ขนาดใหญ่เอาตู้120มาลงเลย
โอเคนั่นแหละครับก็คือเป็น ครั้งแรกหมายถึงว่าเป็นครั้งแรกของโชว่าโรนาที่มาร่วมงานลักษณะของงานประกวดปลาชิงแชมป์แห่งประเทศไทยแต่ว่ามาในลักษณะของห้างร้านนะจะพูดอย่างนี้ก็ได้
ถูกต้องครับ
นะครับก็เป็นอีกแนวหนึ่งท่านผู้ชมมีโอกาสแล้วนะครับเจอคุณเติ้งตัวเป็นๆ <laughs> ตัวจริงนะครับเสียงจริงนี่คุณเติ้งอยู่ที่บูธทุกวันเลยป่ะฮะ
อยู่ทุกวันครับก็มาเลยครับมีโปรโมชั่นหลายอย่าง
นะครับ โอเค
เร้าใจดึงดูดแน่นอน
ได้นะครับนี่ในส่วนของโชว่าโรนาเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวอาจจะแวบๆแอบเข้าไปตอน คุณเติ้งไม่อยู่แล้วแอบเข้าไปดูที่ร้านกัน
ได้
นะครับก็วันที่1ถึงวันที่9วันที่9คุณเติ้งก็อยู่ที่ร้านใครอยากเจอตัวจริงขอลายเซ็นได้ ใช่ไหมครับ
มีแจกของรางวัล
มีแจกของรางวัลด้วย
เล่นเกม
โอ้โหแล้วรีบไปเลยเดี๋ยวผมเอาเขาไป
แจกเสื้อแจกปลานะครับมีแจกไฮแบ็กมีอะไรหลายอย่างครับเยอะครับเยอะปีนี้
งั้นเดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่าเพราะผมไปจองก่อนเลยจองเสื้อ <laughs> ครับขอบคุณคุณเติ้งมากคร
ครับสวัสัดีคร
บแล้วเดี๋ยวเจอกันวันังานแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
บ ครับ
เดี๋ยวเราเจอ คนรู้จักอีกคนหนึ่งแล้วนะครับในวงการปลาสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไป พบกับ คนคนนี้เลย นะครับโอ้โหใส่เสื้อโบเก้านะครับใส่เสื้อมาท่านผู้ชมไม่ทราบว่ารู้จักหรือเปล่านะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจากโรนาเรทีวีนะครับวันนี้มา
ครับผม
มาแอบมาดูว่าวันนี้เขาลงปลาอะไรกันยังไงใช่ไหมวันงานเป็นวันที่1ใช่ไหมครับวันนี้เรามาก่อนตอนนี้ผมอยู่กับคุณพงษ์
ครับผม ใช่ครับผม ครับ
นะครับต้องแนะนำนิดนึงคุณพงษ์ก็เป็นพี่ชายของคุณเจ
ครับผม
ซึ่งคุณเจก็จะเป็นเจ้าของเว็บไซต์ webmaster arowana พันทาว
อ่าครับผม ครับ ครับพันทาง
.com นะครับก็เป็นเว็บที่ถือว่าใหญ่มากนะครับของคนในวงการปลาโดยเฉพาะอโรนาและปลาสวยงามวันนี้คุณเจไม่มาเหรอครับ
ครับผม ผมครับ ติดงานครับ
อ๋อก็เลยคุณพงษ์มาเป็นตัวแทน
ใช่ครับชอบปลาครับเข้ามาดูครับอ่า
นะครับ แล้ววันนี้คุณมีได้ลงประกวดอะไรเขาบ้างไหมฮะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับครับผม
ไม่ได้ลงมาดู ความเรียบร้อย
ความเรียบ
<laughs> ก็คือมาดูบรรยากาศของปลานะครับ
ใช่เพราะปลาสวยๆเยอะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับก็คุณพงษ์นี่ก็เจอหน้าค่าตากันบ่อยนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเตะบอลแล้ว
อ๋อเตะครับผมก็เตะตลอดแหละครับ
นี่กำลังบอกคุณเจว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่มีการ
อ่า ต้องมี meeting กิจกรรม
เตะฟุตบอลเนี่ยผมจะไปร่วมด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้ก็บังเอิญนะวันนี้ไม่เป็นไรไม่เจอคุณเจแต่ไม่แน่วันงาน
ครับ ได้เจอกัน
วันเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยววันงานผมจะมา
ครับผม
เก็บวันนี้แอบมาดูเบื้องหลังเขาว่าเขาจะยังไงนะครับ
แล้ววันนี้นัด meeting เลยไหมครับวันนี้
อ๋อไม่ทันแล้วสิเพราะว่าเขากลับกันมาไปหมดผมมาดึกแล้วพอดีติดงานนะครับก็เดี๋ยวฝากความคิดถึงไปถึงคุณเจด้วยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวอาจจะได้เจอคุณพงษ์กับคุณเจอีกทีในงานนะครับเดี๋ยวก็จะเชิญคุณพงษ์ตามสบายครับ
ไม่ทันแล้ว อ๋อครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ โอเค ต่อไปเราเดินดูเรื่อยๆนะครับ เจอผู้ใหญ่ในวงการอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไป ทักทายทำความสวัสดีผู้ใหญ่หน่อยนะครับก็สวัสดีครับพี่วิสิตสวัสดีครับรายการโรนาเรทีวีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่วิสิตนะครับถ้าบอกชื่อพี่วิสิตในหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นนะครับแต่ถ้าบอก username นะครับ username ที่พี่วิสิตใช้เล่นในอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือพี่มังกรแดงนั่นเองนะครับถ้าบอกว่ามังกรแดงเนี่ย ผมว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรู้จักและเคยเห็นบทความเห็นปลาที่พี่วิสิต โพสต์ลง ในกระทู้ในเว็บไซต์นะครับวันนี้พี่วิสิตมาทำอะไรครับ
มาส่งปลาประกวดนะ
อ๋อลงมาประกวดพี่วิสิตนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นมือประกวดปลาคนหนึ่งเลยคือว่า มาไม่พลาดเลยมาประจำ
ก็ส่วนใหญ่ครับหลังๆมาประกวดบ่อยๆ
ครับ นะเรียกพี่มังกรแดงดีไหมจะดูความเป็นคุ้นเคยมากกว่ากันนะครับวันนี้พี่วิสิตมังกรแดงนะครับส่งปลาอะไรครับ
ส่ง
บอกได้ไหมฮะ
ทองมาเลตัวเล็กหนึ่งตัว
ทองมาเลตัวเล็กนะครับตัวเดียว
ครับ ไซส์เล็กตัวเดียวตัวเดียว
วันนี้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
ผมจำได้ปีที่แล้วพี่ส่งกี่ตัว
ตัวเดียวเหมือนกัน
เอาตัวเดียวเหมือนกัน <laughs> โอเคอยู่ด้านนู้นใช่ไหมฮะตัวไหนพอจะบอกได้ไหมเผื่อว่ามีคน
ตู้เบอร์ 5
ตู้เบอร์5นะครับท่านผู้ชมนะครับฟังอยู่นะครับวันไหนถ้ามาดูเดี๋ยวมาดูกันว่าตู้เบอร์5จะได้รางวัลหรืออะไรยังไงติดไม้ติดมือไปหรือเปล่านะครับก็วันนี้เป็นวันที่ว่าก่อนวันเปิดงานเป็นวันที่มาลงปลากันอย่างพี่วิสิตเนี่ยมีประสบการณ์ในการส่งปลาเข้าประกวด แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนในวงการอยู่แล้วนะครับพี่วิสิตมีอะไรที่จะแนะนำมือใหม่ที่จะ ในอนาคตที่เขาอาจจะคิดว่าการส่งปลาเป็นเรื่องยากลำบากหรือว่า มีการแนะนำ เขายังไงว่าถ้าเขาต้องการจะมาประกวดปลาในงานนะครับ
ก็ต้องเตรียมปลาให้ดีๆเรื่องอดอาหารนะฮะแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ครับผม แล้วก็อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า
ส่วนเรื่อง
มังกรเป็นปลาที่ค่อนข้างอดทน
อ๋อเป็นความอดทนนะครับก็มาร่วมสนุกกันนะครับแล้วคิดยังไงว่า
ครับ ใช่ครับใครมีปลาสวยๆก็
มันเป็นกีฬาหรือว่ามันเป็นอะไรที่ต้องเอาชนะอะไรกันขนาดไหนหรือเปล่า
มัน ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับได้ก็คือเป็นรางวัลติดไม้ติดมือไปก็มาสังสรรค์กันกับคนที่ชอบปลาเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
นะฮะก็มาคุยกันมาเจอกันนานๆจะมาเจอกันที
อืม อ่าครับ
ครับมาสังสรรค์กันครับผมมากกว่า
ครับ แล้วสำหรับอ๋อใช่แล้วสำหรับมือใหม่เนี่ยที่เขามาที่เขาไม่รู้ว่าเกณฑ์การวัดตัดสินเนี่ยเขาแบบอย่างมือใหม่จริงๆเนี่ยที่เขาจะเอ๊ะจะรู้ได้ยังไงว่าปลาตัวนี้ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยเออส่งประกวดดีไหมอะไรยังไง
ก็ต้องดูเยอะๆครับดูว่า
เออ
เราเลี้ยงสายพันธุ์อะไรสีสันประมาณขนาดไหนมาดูงานประกวดว่ากรรมการเขาชอบปลาสไตล์แบบไหน
ครับ อืม แนวไหนใช่ไหมครับ
ครับว่าทรงแบบนี้สีแบบนี้ชนะที่หนึ่งอย่างเงี้ยก็เอาเป็นหลักคร่าวๆว่าน่าจะเอาปลาประเภทนั้นมาส่ง
อืม อืมก็ถือว่าต้องเก็บสะสมประสบการณ์เรื่อยๆก็ต้อง
ก็มีบาง
เริ่มก่อนนะก็ต้องเริ่มประกวดครั้งแรกก่อนแล้วก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามไปโอเควันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่วิสิตมังกรแดงนะครับเดี๋ยว
ครับผม
นานๆจะได้เจอพี่เขาสักทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่วิสิตนะครับแล้วเดี๋ยวขอให้โชคดีสำหรับการประกวดนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราต่อไปนะครับเราจะไปดูว่าคนในวงการคนอื่นมีใครอีกบ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วเพราะเรามากันเย็นนะครับวันนี้รายการโรนาเรทีวีก็ เจาะลึกและกันเบื้องหลังนะครับแล้วเดี๋ยววันงานเนี่ยผมสัญญาว่าวันงานเนี่ยผมจะมาพาชมให้เต็มเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าในบริเวณงานเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือที่เราเห็นเนี่ยตามตู้ปลาเนี่ยนะครับน้ำจะขุ่นนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งลงกันปลาเพิ่งลงนะครับน้ำเพิ่งขุ่นแต่ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เป็นวันตัดสินแล้วก็วันที่1เป็นวันที่ปลาประกวดนะครับเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้เป็นวันประกวดและตัดสินส่วนวันที่1เป็นวันที่งานเปิดนะครับงานแสดงปลาเปิดน้ำคงจะใสปลาคงจะสวยแล้วล่ะครับก็ยิ่งเป็นวันเสาร์ที่1และอาทิตย์ที่2ต้นเดือนด้วยผมเชื่อว่างานนี้คนเยอะแน่นอนนะครับก็บริเวณงานก็เป็นอย่างนี้นะครับซ้ายมือผมเนี่ยเห็นเลยเป็นปลาตะพัดรุ่นใหญ่นะครับ เยอะเลยนะครับส่วนนี้นะทองมาเลทั้งนั้นเลยนะครับและเดี๋ยววันงานเรามาเจาะกันเป็นตัวๆละกันนะครับวันนี้ขออนุญาตเดินดูการจัดบูธจัดสถานที่นะครับ ไปเรื่อยๆก่อนละกันครับขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับ บุคคลในวงการปลาโลน่านะครับที่หลายคนใน
หลายคนหมายหัวไว้
โซเชียล <laughs> หลายคนในหัวในโซเชียลเน็ตเวิร์กในอินเทอร์เน็ตนะครับรู้จักนะครับนั่นคือผมอยู่กับคุณปิงนะครับหรือคุณปิงมานี X Back นะครับหรือ
ครับผม
username มานี
ใช่
X Back นั่นเองจาก ที่อยู่ประจำก็คือ aronasociety.com นะครับคนนี้ก็จะเป็น
โรนาโซไซตี้
มือประกวดปลา นะครับก็คือได้รับรางวัลมากมายนะครับผมแอบเห็นมาแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เห็นปลาของคุณปิงมาหลายตัวแล้วนะครับอาทิเช่น ว่ามาเลยน้อง
ลิต้า
น้องลิต้านะครับตัวนี้ก็หลายสมัยอยู่รุ่นใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็มีรุ่นเล็กๆตามมาอีกชื่ออะไรกันบ้าง
ฮะ มีน้ำหวานมีแอนนี่มีเยอะแยะไปหมดเลย
มีน้ำหวานมีแอนนี่โอ้โหชื่อผู้ชายไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากเห็นปลาที่เคย ได้รับได้ผ่านการคัดใช่ไหมจากคุณปิงนะครับ ผมเชื่อว่าเกือบทุกเว็บไซต์มีภาพอยู่นะครับหรือว่าชัวร์ๆนี่ก็ลองเข้าไปดูใน Arowana Society นะครับวันนี้เหมือนเดิมประกวดปลาชิงแชมป์ประเทศไทยที่ The Mall ครั้งนี้คุณปิงก็ไม่พลาด
ครับผม
นะครับมาแน่นอนวันนี้คุณปิง ส่งตัวไหนครับ
รุ่นเล็กมี13 14นะครับแล้วก็เบอร์3เบอร์4
หมายความว่ามีรุ่นเล็ก 2 ตัวรุ่นเล็ก4ตัวเลยนะครับแล้วก็รุ่นใหญ่
รุ่นเล็ก 4 ตัว นะครับ รุ่นใหญ่1ตัว
1ตัวตัวไหนบ้างครับรุ่นเล็กไหนลอง ดูว่าปลาของคุณปิงเป็นยังไงบ้างจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์มาหลายคนยังไม่มีใครแนะนำปลาของตัวเองเลยนะทุกคนจะแบบว่า ยังไม่อยาก
หมกเม็ดนะ
หมกเม็ดนะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่หน้าตู้คุณปิงไงหนีไม่ออกหนีไม่ออกนะครับตัวไหนครับ
นี่ครับ
ตัวนี้
14
อ๋อนะครับตัวนี้โอ้โห ทองมาเลรุ่นเล็กนี่ก็คือความยาว
ไม่เกิน15นิ้ว
ไม่เกิน15นิ้วนะครับ นะตัวนี้มาที่มา หมายถึงคลอกเดียวกันเลยวะ
ใช่ครับฟาร์มเดียวกันเลยครับ
อ๋อฟาร์มเดียวกันมาพร้อมๆกันเลย
ใช่ครับปลาลงเครื่องมาวันศุกร์เลยครับยังไม่ผ่านตม.ปั๊มเลย
นะครับ เฮ้ย
พาสปอร์ตยังร้อนๆอยู่แล้ว
ออกอากาศได้เหรอ
ได้
ออกได้
ถูกต้อง
<laughs> โอเค
มี shipment มีทุกอย่าง
เอายังไงดีให้คุณปิง อธิบายบรรยายปลาตัวนี้ทำไมแบบว่าเผื่อว่าท่านผู้ชมที่แบบว่าเป็นรุ่นใหม่หรือว่ามือใหม่ต้องการที่จะประกวดปลาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยปลาที่เขาแบบว่าเราดูในทีวีอย่างเงี้ยหรือว่าดูในรายการว่าอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย มันสวยยังไงถึงจะพอที่จะประกวดได้ถ้าอยากเป็นมุมมองคุณปิงมานี
จริงๆปลาประกวดจริงๆส่งได้หมดนะฮะ
จริงๆส่งได้หมดเลย
ใช่ขอให้ถ้าเราคิดว่ามันโอเคแต่ว่าการส่งปลามีความเสี่ยง
นะครับ
ใช่ไหมครับเรื่องขนย้าย
อืม อืม
ส่วนใหญ่เจ้าของปลามักจะย้ายเองไม่ค่อยเป็นถ้าเป็นมือใหม่ถูกไหมฮะ
อ๋อ ครับ
การเคลื่อนย้ายนี่มีปัญหาการวางยาการแพ็คปลา
อืม
แต่เรื่องการลงปลาผมว่าทำเป็นมันง่าย
อ่า
ลงไปแช่น้ำปรับน้ำแล้วปล่อย
อืม
ส่วนปลาที่จะประกวดเนี่ย ปลาชุดเนี้ยอย่างที่ผมบอกมันเพิ่งลงเครื่องมาวันศุกร์
วันศุกร์
มันมีเวลาปรับตัวแค่ไม่ถึง7วันเลย
ไม่ก็วันศุกร์ว่าวันนี้วันพฤหัสก็6 วันเอง
พฤหัสใช่ใช่ก็คือว่าสีปลาเนี่ย พื้นปลาที่ดีผมว่าควรจะเป็นพื้นออกเหลืองเหลืองทอง
อืมครับ
ชื่อมันก็บอกแล้วทองมา
อันนี้คือในส่วนของทองมาเลใช่ไหมครับ
ใช่ควรจะเป็นพื้นเหลืองมาก่อนปลาบางตัวถ้ามาใหม่ๆจะเป็นขาว
อืม ใช่มาใหม่ๆใช่ไหมฮะ
แต่ปลาผมเป็นพื้นเหลืองนะสังเกตนะความเงาอย่างตัวนี้จะเงามากกว่าตัวนี้
อ่าครับ
ดูนะสังเกตดูง่ายตัวนี้พลิกตัวปุ๊บมีเงาตัวนี้ไม่เงาแต่สีเกล็ดตัวนี้เต็มเหลืองทั้งแผ่น
อืม อ่าเต็มแผ่น
อันนี้ได้ความเงาอันนี้ได้ความแปลก ตรงที่ว่า
ก็คือคนละแนว
ใช่
ก็คือหมายถึงว่ามีจุดเด่น
ใช่จุดดีจุดเด่นต่างกันใช่
คนละแบบนะครับก็อยู่ที่สายตาของคนลงให้คะแนนแล้วกัน
ส่วนเรื่องหัวทองนี่ผมมองเป็นของแถม
นะครับ อืม
หัวทองก็ควรเป็นหัวทองไม่หัวขาว
อืม ครับก็ควรมันก็ควรจะเหลือง
golden head ใช่เหลือง
เนียนตามสีเกล็ด
ใช่
อืม
ใช่ครับ แต่บางคนถ้าแบบดูปลาถ้าเราเห็นในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เขาถ่ายข้างบนให้ดู
ครับ
เห็นละอองเหลืองในปลาเล็กใช่ว่า
อ่า ครับ
มันเหลืองปลาเล็กยังไงก็เหลืองทองมาเลยแต่พอโตมาคุณใส่ตู้ดำนี่มันปิดปะ
อืม
ทำไมต้องเลี้ยงในตู้ขาว
อื
อันนี้ฝากให้ไปคิดทำไมพ่อค้าต้องขายในตู้ขาว
ม อ่า อ่าใช่นะจริงๆเนี่ยต้องเขียนเป็นบทความนะถ้าต้อง
มันก็แล้วแต่คนนะ
มันก็แล้วแต่คนมองนะครับ
อย่างผมเลี้ยงปลาผมเลี้ยงในตู้น้ำเงินตู้ใส ผมไม่เลี้ยงตู้ขาว
อืม เราเจอแล้ว พื้นดำตู้ใส
ใช่
วัดกันไปเลยให้เห็นเห็นกันไปเลยไม่ต้องมานั่งปรับแต่ง
ใช่ ใช่ แต่แล้วแต่คนนะ
แล้วแต่
ความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมเชื่อว่าถ้าคนมาดูปลาซื้อปลาผมเนี้ย คุณบอกว่ามันเหลืองเหลืองทองคุณต้องเห็นมันเหลืองทอง
อืม
ไม่ใช่ไอ้เลี้ยงไปปีหน้าเดี๋ยวมันก็เหลืองเดี๋ยวมันก็เปิด แล้วเกิดมันไม่เปิดคุณทำไงฮะ คนเลี้ยงเสียผลประโยชน์
ใช่
แต่ไม่ได้หมายความว่าปลาทุกตัวจะไม่เปิด
มันก็อยู่ที่พัฒนาการและอยู่ที่ระยะเวลานะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปิงมากๆเลยนะครับ
อยู่ที่คนอยู่ที่ความเชื่อ อย่ามาตาม
อย่ามาตามเล่นงานนะ
เล่นงานผมเลย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็เดี๋ยวขอให้คุณปิงโชคดีแล้วกันในการประกวดครับขอบคุณปิงมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับทั้งหมดของวันนี้นะครับก็คือเป็นวัน ลงปลานะครับวันเตรียมตัวก่อนวันจริง1วันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการตัดสินนะครับว่าดูว่าใครจะได้รางวัลนะครับวันนี้ก็เป็นการเซิร์ฟเป็นออเดอร์ไปก่อนนะครับแล้วก็ในตอนหน้า Arowana Ray TV นะครับก็จะนำเสนองานประกวดปลาชิงแชมป์แห่งประเทศไทยแบบเต็มๆเลยเราจะพาเดินทั่วทุกบริเวณนะครับในวันจริงในวันงานเปิดจริงนะครับวันนี้ก็ได้เวลาอันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็พบกับรายการ Arowana Ray TV ได้นะครับในเว็บไซต์ arowanastation.com นะครับวันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมก็ชมบริเวณงานต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
Yo, this song goes out to my so special lady. Vibe it up.
รักน่าดู ดูหน้าฉันดู ดูเหมือนคนที่โกหกเธออยู่หรือไง รักน่าดูให้ไปบอกใครคนนั้น ก็ไม่ซึ้งว่าใจฉันอยู่ที่เธอ
이 세상 단 하나뿐인 그대에게 내 맘을 바치는 노래. 오직 너 하나만을 원해. 그대만을 향한 사랑의 고백. 주고 또 주고 내 전부를 주고 싶어. 언제든 내게.